ไม่ต่างจากใจของคน
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับช่อง
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาวินหนุ่มอาร์มแล้วก็บ่าวแพ็คป้า
แม่แต้แล้วก็
ค่ะสวัสดี
ต่อยครับ
ครับผม
พ่อทองแหล่
พ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผม
ค่ะสวัสดีเอฟ
ทั่วโลกเลยนะครับ
ซี ทุกๆท่าน
อาวินสอบถามเลย
น่าสอบถามไม่แต่ก็ได้
วันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ผมสิเว้าภาษาอีสานกับแม่แต่เลยนะครับ เพราะว่าแม่แต่นี่เป็น อ่าเป็นญาติผมผู้หนึ่งแหละครับ เพราะว่าเราฝันนะครับงวดที่แล้ว อย่างนี้พอทั้งแลเว้าสู่ผมฟังแหละผมสิให้พอทั้งแลเว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่งว่างวดที่แล้วบ่หันพอท้องแลไปไทยแล้วก็ไปสอบถามความฝันของแม่แต่ได้เลขตัวใดแล้วมันออกออกตัวใดพอท้องแล
อันยุทธสมุติอันนั้นแม่อันเขียนมาอยู่ดิ
เออเพราะว่ามันเข่าด้วยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว ก็ต้องลืมอย่างแรก
เขียนไว้อยู่บ่
ผมก็เลยมาตามเพราะว่า
ฮะ
แม่แต่แล้วว่า
เขียนให้อยู่ไม่ได้
เขียนไว้อยู่บ่
คันเลขเข่า มันสิเข่า
มันคือกระดาษน้อยๆ
เข่าอยู่สามงวด นะครับ เลขจะเข้าอยู่ประมาณสามงวด
บ่เข้าซื่อๆเด้อพ่อทองแลก็ได้
ถูกต้อง
ถือคือถือสามงวด หลังจากนั้นก็
อืม
งดไปโดนใช่ไหมเป็นจังซี่ทุก
อืม
เออ
ก็นั่นละ
ทุกทุกทุกอันนี้เลยทุกครั้งเลย
ต้องอ่านอ่านเลย
อืม
เทละสามเทละสามงวดก็จบไปโดนเติบยังบ่พออีกทีหนึง
อืม เอาเอาลองลองเว้าบ่งวดเก่าบ่หันให้ฟังแหน่
นี่ครับนั่นคือ งวดที่ผ่านมาไอ้สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือแม่แต่เพิ่นฝันว่าปีงกัดยุกเปียก
ปิง
เออเออปีงนี่มันรอบสองเอารอบแรกครับ
กัด
รอบรอบ
รอบแรกคือน้องไผ่เพิ่นฝันว่าน้องไผ่เออ
เออ
มาเขาปลูกเต็มศอก
มีหมอง
เขาปลูก
อืม
วาน
บัดที่นี่มาแล้วเขาปลูกเป็นน้อยแล้วแต่ว่าบ่มีหม่องวานโถจมเข้าใจครับบ่มีหม่องวานเข็นมาให้แม่แต่เข็นเขาปลูก
เออ อืม เออ อืม
เข็นเข้าไปก็ไปหลังบ้านหม่องพอทั้งเรืออยู่บอกเอ้ย
อืม
บัดที่นี่ไปเทออกครับท่านผู้ชมเป็นปลาดุกมิตรปลาตัวเดียวครับ
อืม
มีแต่ปลาลูกตัวเดียวไอ้ต้อย
อืม
มิตรปลาดุกตัวเดียว
ถือคักบ่ คิวคักบ่ มีแต่ปลาลูกไอ้ต้อยเที่ยวมีแต่ปลาลูกไอ้ต้อย
อืม
แม่แต่บอกเลยว่าเข่ากับเก้าปลากับแปด
ก็พากันเฮ็ดเด้
อืม
พอต้องเลียเขียนครับงวดที่แล้วนะครับว่าพอต้องเลียเขียนแปดเก้านี่เรียกฝันแม่แต่
เลข เออ เออ
เออนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเด้อจังโรงเรียนมาวินนี่หนึ่งเก้าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันครับ
แม่นครับผม
ก็แสดงว่าแม่แต่นี่ให้เข่าถึง
ทั้ง เออ
นะครับ
บัดนี้อันไปเอาไปแล้วไป ก็มีก็มีอันท่องแลกับแม่แต่เด้เป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้ครัวเห็นบ่ถือเลขทั้งสองคน
ทั้งบน โอ้และถือถือถือทั้งพี่ทั้งน้อง
เออทั้งพี่ทั้งน้อง
บัดที่นี่ก็มี
เป็นผู้ครัวแหม
ก็มีนุ่มอามเข้าไป
อามกับ
ส่วนมีส่วนแล้วก็ถึงบอกว่า
นางปลูก
รถรถดูอามก็สิออกออกอีหลี
เออ
อืม
เห็นป่ะ
นางปลูกเป็นผู้อันเอา
นะครับ
กะละมังบาไปบ่อามผู้อามเป็นผู้ตั้งน้ำ
อืม
ใส่ล้างมันน่ะ
เออ นะครับ
เห็นป่ะ
ในครอบครัวนั่นหลายไปเฮ็ดทุกคน
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าปทรนุ่มอาม
ถือว่ารอบนี้ งวดว่างหันเป็นเป็นงวดแรกแมันบ่
เป็นงวดแรกครับ
งวดแรก
เอองวดแรกล่ะงวดแรกล่ะ
เอาเอาลองก็ดับ
บัดนี้งวดที่สอง ฝันไปครับนี่ฝันไป
งวดที่สองกับฝันบา
เออ
ฝันว่าได้บักตูมสามหน่วย
ได้บักตูมสามหน่วย
บักตูมเฮาเป็นบ่บักตูมเนี่ยนะ
ครับ
บักตูม
มาตูมแล้วก็มาพาออกเหมือนเฮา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 ใบเขาแม่นบ่
แมน
ทำให้ตะกี้เฮาใบเขากินเนาะ
อ่าครับ
ได้มาสามหน่วยแล้วก็ เอาเขาเอาเขาเหนียวเฮานี่ล่ะ
เออไปบาย
ไปบายบายแล้วก็บีบนวดนวดนวดให้มันเข้ากันแม่นบ่มันก็ปีนไปปีนมาแม่ก็เขาอยู่ในบวกแม่บวกไปนั่นแม่
อ่า อ่า เออ
เออเฮ็ดแบบเฮ็ดแล้วก็งามงามนี่นี่ยังบ่ทันได้กินแต่ว่าแต่ว่าเฮากอดไว้
อืม อืม
กอดบักตูมสามหน่วยกอดไว้เด้
กอดบักตูมบายเข่าสามหน่วยไว้
เออกอดไว้เฮ็ดแล้วบ่กอดไว้บ่บ่บ่อย่ามันหลุดแม่เลยกอดไว้เด้
เออ
บาดที่นี่ กอดไว้แล้วบัดเฮามาเหลียวเบิ่งหน้าหน้าบักตูมที่เฮาเห็น
อ่า
งามงามเห็นวินเขาเป็นเม็ดงามงามแต่ว่าบ่ทันได้กินแต่ว่ากอดไว้อย่ามันหลุดมือ
งามงามอ่า อืม อืม
กอดเถอะผู้ใดเด้อนี่สามหน่วยกอดไว้เลย
เออ บัดนี้
ต่อ
ต่อไปวางไหนอ่า
ต่อมากะ ฝันซ้ำนี่ล่ะแต่ว่า สิตีเป็นเลขบัดทีนี้
อืม
อืม
เอาแม่แต่ตีเป็นตัวไหนเลข
เอา ตูม
จังไม่แต่เป็นสี่แม่นบ่
อืม
เอาแม่แต่เป็นสี่บ่
บักตูมสามหน่วยแม่นบ่
ตูมสาม
อืม
เข่าเป็นเก้าแม่นบ่
เขาเป็นเก้า
อืม สี่สามเก้า
ถือกัน ถือกับเลขผู้นี้เพิ่นผู้
เอ้า
คือ
นี้
โอ
แม่แต่ฝันตรง้กับเอ่อของของ
เออคือบักนาดแหม
สี่สามเก้า
พญานาคมาบอกว่า
เออบัดนี้แม่แต่ฝันว่าสามเก้าโอ้อันนั้นตีเลขสามเก้าเขาจะเอาตัวผู้ตัวเฮาใส่ก็เป็นสี่แหมเออสามเก้านี่ล่ะ
เออ อืม อืม
บาดที่นี่ก็เลยว่า ฝันแล้วแม่นบ่ บัดมือรุ่นมา ฝันว่าคนเอาของมาฝากไว้เฮียน
เออ
เป็นผ้าไหมผ้าหยังจังซี่
ของ
โอ
แหมเป็นถุงเป็นหยัง
มาฝาก
้
แหม
เออ
เอามาฝากไว้เฮียน
แม่แต่ฝันแม่
เออเออ
เฮาแหม คนเอามาให้แหม
ฝันดีด้วยนั่นน่ะแม่แต่
เออนั่นล่ะฝันเอาของคนเอาของมาให้นั่นเด้บาดที่นี่
โอ ถ้าถ้าฝันว่าเห็นบักตูมสามหน่วยแล้วก็ป้ายเข่าเออแล้วก็กอดไว้
นี่ล่ะ เออกอดไว้ใบเขากอดไว้บ่ให้มันหลุด
ถือว่าเข่าได้ได้นั่นเลขเข่าเลย
นั่นล่ะ คือกอดไว้บ่ให้มันหลุดบ่ทันได้กินดอกแต่กอดไว้ซื่อ้ๆเออบัดก็เลยตี
บ่หลุดโอ กอดไว้ยังดีเลย
ตีว่าสามเก้า
เป็น อืม
บัดนี้เพิ่นนี่มานาดมาฝันมันบ่ว่าสี่มันบ่
มาเออ
ตัวผู้หญิงอ่ะตัวเฮาเองก็เป็นสี่ก็ได้แม่นบ่ซั่นล่ะ
อืม
อืม
เออนี่ล่ะก็เลย
ผู้เฒ่าก็เก้าเด้
เออคือคล้ายๆกันเด้บัดนี้
ถูกต้อง
อืม
อันอันที่ฝันเราฟังอยู่นี่ฝันเมื่อถึงขับฝันบนหันติ
บ่แล้วต้องงองวดพุ่น
ต่องวด
เออบัดที่นี่คือแม่แต่นี่ฝันเอา
ต้องงวดเด้
บ่ที่ว่าบ่หันเนี่ยไม่ไม่นี่ไหมแปดหนึ่งนี่ไหม อันนี้คือไม่ไม่ของงวดนี่แม่นบ่ครับ
โอ้ยงวดบักกะปูนั่นตอนนั้นสิแก้ให้ฟังนั่นแก้ให้น้องฟังนี่คือกระปูเอากระปู
ที่ว่าอัน เออนี่แหละ แม่นบ่ งวดนี้แม่นบ่นี่
งวดนี้ล่ะ
กระปู
มันว่ากระปูนั่นล่ะเอามือ
อ้าววางเนี่ยอ่ะบอกเพิ่น
ฝันว่าเอามือไปจุ่มร่องน้ำ
อืม
กระปูมันไม่หนีบมือ
กระปูนี่มือ
หนีบมือก็สิดออกมันว่า
อืม
บัดนี้บัดนี้เอาเอานิ้วสี่นิ้วเดียวได้บัดสี่ลง
อืม
อืม
มันก็มาหนีบอีกก็ กระปูจับเป็นปุ่มขึ้นมาเด้บาดนี้ก็ซีดออกอีก
อืมอืม เพิ่นคิดออก
<laughs> ก็เลยตีว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นสละ
อื
<laughs> ว่าเนื้อเนื้อสิวลงสีแม่นบ่
ม
เพิ่นว่า
อ๋อ
สีลงมือมือมันเอากระปูมันหนีบเฮาก็ซีดออกแหมเที่
กับกระปูละแปด
นะ
ยที่สองมันจับมาเป็นปุ่มเลยเด้
อืม
เออ
จำได้บ่ที่เฮาเป็นอันอันอันเอากระปูใส่คูนี่จับตัวเดียวมันเป็นพวงขึ้นเออจังซั่นน่ะมันหนีบเฮาก็ซีดออกจังซี่
อ่า อ่า
ก็สีเอานิ้วมือสีนี่สีเดียวนี่
อืม
อืม
ลงลงลงพื้น
นี่นะนะครับท่านผู้ชม
เออนี่ล่ะคือคือฝันงวดวันมื้อวานมื้อก่อนนี่
เป็น เอ่อเป็นความฝันของแม่แต่
แต่ว่าเฮามัน
ฝันต้องเทียบเพิ่นบ่
บ่ฝันพุ่นแต่
ที่ว่ากินแดงกับไข่บักเขา
เออกันนี่ล่ะกินฝันแล้วบ่ได้กินไข่มดแดงนั่นล่ะ
เอาเอาเป็นว่าอย่างนี้
ข้างล่างบ่ตรง
ซื้อไข่มดแดงไว้เนาะ
แม่แต่
นี้มันสิเป็นข้างล่างบ่
ฝันฝันสองเทียเป็นว่าครับนี่
ฝันสองเที่ยแต่ว่าเฮามั่นใจแต่ว่า
สอง
มันใจแปดหนึ่งบ่เนาะ
ได้กินบักอูมโอ้บ่ได้อุ้มบักตูมนี่ล่ะ
อ๋อ
บายเขาแล้วอุ้มเอาบ่ให้มันหลุดมือ
มาถือเขาพญานาคมาพอดีเนาะ
เดี๋ยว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 ขออนุญาตถามแม่แต่
นี่
เออถามมาเถอะ
ที่ฝันอันเกี่ยวกับบักตูมนี่ฝันที่หลัง
ฝันก่อน
ฝันฝันก้อนเอ่อกระปูหนีบมือมันว่าครับ
เออก่อนก่อน
ฝันก่อนกับปูนี่มือ
กระปูมือมือมือก่อนนี่มั้ง
อ่า
อืม
ไปมือก่อนความก่อนไป
คือกระปูนี่มือนี่ล่าสุดครับ
ล่าสุดนี่ล่ะแต่มันขึ้นกับบ่ฝันเออ
อ๋อฝันฝันกับปูหนีบมือนี่
ปู
แต่
ล่าสุด
น้อยนี่มือนี่
ว่าฝันว่าได้กับ
อืม
ได้อันอัน บักตูมใบเขากับคนเอาของมาฝากกัน
อืม
ฝันแปะแปะต้องงวดปุ่นละงวดออก
มันเข้ากับพญานาค
ฝันมาฟังเพิ่นเว้าคือคุย
เออ
คือคล้ายๆกับ ห้องกูแท้คือว่าจังซี่นี่เด้
อืม
<laughs> คือฝันคล้ายๆคือแม่แต่แต่ว่ามัน
เลขตรงกันเป๊ะ
มีเก่ามีสามมีสี่แหม
ตรงติ
ตรงกันเป๊ะเลย
แต่
นะครับ
อืม
ว่าที่จริงอันแต่ว่าแม่นี่ว่าสามเก้าเด้บัดที่เพิ่นนี่มาแก้ว่ามีสี่น่ะก็เลยตีใส่สองเอ๊ะกูเป็น
อืม
สี่บ่ก็เลยเอาสี่ใส่นะ
อืมตรงกันเลย
โอ้ตรงกับ
ก็เลยคล้ายๆกันมาบาด
ตรงกับปู่ทวดมาบอกไปหนัดเลย
เออ
แม่น
อืม
เออนี่ล่ะ
ตรงกัน
อืม
นี่เป็นจังซี่
เป๊ะเลย
สูตรของแม่แต้คือสามงวดซ้อนอันนี้เป็นงวดแรกหรือเปล่าครับนี่
ฉะนั้น
งวดแรกนั้นเก้าแปดเฮาซื้อ
งวดที่ งวดที่สอง
อันนี้งวดที่สองครับ
ไปแล้ว
งวดที่สอง
ที่สอง
งวดที่สอง
อืม
สูตรไม่แต่สามหมวดสอน
มา
แม่น
สามงวด
สาม
ครับสาม
ซ้อน
งวดซ้อน
งวดซ้อน
แต่ว่าต่อไปมันก็
หยุดพักเนี่ย
โดนๆยังพอทีนึง
อืม
อืม
ทุกเที่ยวเลยเลยวิน
เออ
เพิ่นสังเกตเบิ่งต้อง
ที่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 ป้า
นะครับ
สามซ้อนตลอดเลย
เป็นแบบนี้ทุกเที่ยวเลย
ครับผมนะครับ ก็สำหรับ
แต่มันว่าถือรายทีละสิบบาทสิบบาท
นะครับ ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็เป็น
อันนี้งวดที่แล้ว
มันเป็นจั่ง
ความเชื่อส่วนบุคคล
เด้อเดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมมันเบิ่งเด้อของไอ้งวด
โปรดใช้
เออ
ที่แล้วของแม่
วิจารณญาณในการรับ
นี่ล่ะ
แต้ครับ
ชมนะครับแม่แต่เพิ่นกับฝันประมาณนี้เพราะว่างวดที่แล้วก็คือเขา ว่าไงเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สอง
อืม
แม่แต่เพิ่นบอกว่าถ้าเลขเพิ่นฝันได้มันสิเข้าอยู่สามงวด
ครับ
นี่เป็นงวดที่สอง งวดที่สองเพิ่นฝันได้อ่ามีมีบักตูมกับกับปูกัดมือเนาะ
อุ้มบักตูม
ครับครับ
เป็นเลขเลขเอาเอาไงเลขสองคู่ซะไป
ทั้งคู่
ตัวหนึ่งก็คืออ่าสามสี่เก้าอ่ะคือเก้าสามสี่นะครับ
ครับ
เออแม่น
ไอ้ตัวที่สองนี่คือแปดหนึ่งกับประมาณสำนีนะครับหนึ่งกับ
ครับ ครับ
เพราะซั่นเอาอันคือสิเอาหาก็ได้แม่นบ่
เจ็ดพี่น้องกัน
อืม
มือก็หาอยู่แล้ว
อ่า
ให้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ก็ ให้ให้ท่านผู้ชมนะครับเอฟซี
อืมพิจารณาเอา
ลองพิจารณาแล้วก็ตีความฝันแม่แต้ที่ว่ามีมีกระปู
มือก็หานำ
เอาสิ
หนีบมือ
ผู้ใดตีความฝันเป็น
อืม
ที่แม่แต่เพิ่นบอกมาเนาะ
นั่นล่ะเออล่ะให้เพิ่
อ่า
ก็ให้เม่นมาเบิ่ง
นตีเอา
เห็นมาเบิง
ว่าเพิ่นตีมาแบบใด
ตัวใดตัวใด
แมน
อืมครับผม
อืม จังสิได้ไว้ไว้เป็นหลักฐาน
ถูกต้องครับ
อัน
ว่าเจ้าตีนมีความฝันแบบนี้
เฮ้อ
อ่า
เฮ้ออันแม่นเฮ้อเฮ้อแม่นประตูมันจะเป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
สงสัย
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ว่าซั่นเออ
ก็เป็นไปได้เด้ แม่แต่เพราะว่าบักตูน
มันตีได้หมดบักตู
เออมัน
เออ
นสามหน่วยเอ้ยบักตูมมาไปบักตูน
อืม บักตูม
คือ
ตูมบักตูม
แล้ว
สามกับสามอยู่แล้ว
ใบเขานั่นน่ะ
แล้วแต่สูตรไผเนาะแต่ละ
เอา
แม่น
แมน
สูตรแต่ละตำราไผเนาะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นสูตรอามันวะ
อืม
บักตูนสามหน่วย
ครับ
อืม
ไอ้อุ้มอุ้มอุ้มใส่ใส่ก่อน
อุ้มใส่เอิกนี่บ่ให้มันบ่ให้มันหลุดอย่ามันหลุดอุ้มเอากอดเอา
อุ้มใส่เอิร์กอ่า เอาบักตูมสามหน่วยกับศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สามก็ได้
เออ
นุ่มอามตีคือพลังแรงเลยคิดคือกันเลยสาม
ศูนย์สาม
อันหลายเพิ่นนั่นพิจารณาเอา
อืม อืมแต่ว่าที่ว่าเอาเข่าใส่ในหันถือว่าเลขเข่าตัวนั้นเด้
ฝัน
เข่าเลขเข่า
เงือนั่น
เพราะมั่นใจตัวนั้น
แล้ว
เข้ามาที่เออคือนก
เด้ เนาะ
อืม
เอาเขาไหว้บักตูมสมัยเก่า
อืม เออ
เอาใบแล้วก็ยัดยัดยัดแล้วมันก็
ยัด อืม อืม
อันเลี่ยนขึ้นแม่นบ่ต่อยเลี่ยนขึ้นมันก็มัน
แม่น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 
เขาเรียกว่า
เป็นหนางามๆบ่ซั่นล่ะซั่นล่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ยไม่แต่เขาเรียกว่าเข่าเต็มเต็ม
ฮะ เนี่ยเขา
เออเขาเต็มเต็ม
พยังตีเพราะว่าจะเอาบักเอาเข่าไปใส่ในหน่วยบักตูมแล้วก็เน้นใส่ในหัน
ในบักตูม เออเน้นเน้นเน้นแล้วก็
จนว่าเต็มจนว่าอัน
เออจะว่า
ถือว่าเข่าเต็มเต็มเลยเด้
บัดนี้บัดเฮ็ดแล้วบัดเลี้ยวเบิ่งบัดงามได้หน้าหน้าบักตูมนั่นน่ะ
เออ
อืม
มันปิดเห็นแต่เม็ดเขาได้บาดนี่
นะครับ
อืม
อืมอืม
นี่ล่ะนี่ล่ะมันคิดว่าโอ้
เขานี่ถือว่าเขาแมันบ่บ่ได้แปลเป็น
อืม
เข่ากับเข่า
ตัวเลขแมันบ่
เอาเขา
แม่นเข่า
อืม
บักตูมน้อยบักตูมว่าห่วย
กับเก้าผู้เฒ่ากับเก้า
อืมนั่น
อืมมันตรงโตได้เลยพอทั้งแล
คันว่าผู้เฒ่ากับเก่าเอาเอาเอา
อ่า
แม่น
เอาเขาใส่บักตูม
เข่ากับเก้าบัก
อืม
เขาใบบักตูมคือมึงใบกูกินนั่นน่ะเห็น
ตูมสามหน่วย
อืม
บ่
โอเคแต่
เออสามกับสาม
ผู้เฒ่ากับเก่าแม่นบ่บักตูมสามหน่วย
แม่น สามกับสาม
อืม
คันเหตุพอต้องแลตีตี
อืมเอาพอต้องเรียตีเบิ่ง
เอาตีเบิ่งสามก็ได้ศูนย์ก็ได้คือ
เก้าศูนย์
อืมมีอย่างตบยุ่งบ่
หืม
ตี
เก้าศูนย์ก็ได้สาม
โอ้ตีตีเลขตีเลข
ตีตีเก้าศูนย์เพราะว่าเอามาแต่เป็น
ก็ได้
เออ
เก้าเอาบักตูมเป็นศูนย์จบข่าวสวัสดีครับขอท้องเรียกปวดท้องขออภัยครับ
อืมเอา
ไม่น่าละเพิ่นตี
เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา เอาไปแล้วโอ้ยตายตายเอาเอาเอาเฮ้อ
โอ้
นี่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ไม่ยังอีก
เฮ้อ เฮ้อ
ลืมกระติกน้ำ
เรียกกระติกน้ำ
ขอโทษครับ
จะเป็นกระปุกกระปิบนั่นนี่ก็ได้โอ้ยเป็นนิสัย
คือมีว่าเนาะแม่แต่
ไปแล้วไปแล้ว
เด็กหน่อยบ่เศร้าโลด
เอา
ไปแล้วครับอ่า
โอเคครับพอต้องแลคน
อืม
นี่ล่ะฝันจังซี่ล่ะจะสิ
อ่าปวดท้องกับท่านหัน
นี่เอา
อืม
บักตูมกับเขากระปูก็ออกซิดออก
อืม
อืมจิต
เอาทั้งเขา
อืมเข่า
ออก
ทั้งออก
เถอะเข่าแล้วก็ออกแท้
ก็ให้
อืม
อืม
ดูไว้เป็นแนวทาง
บัดที่นี่เด้สิสิบอกอีกคำนึงบาดนี้
เออเอา
อืม
อันนี้บ่บ่นี่ดอกคือแบบว่าคล้ายๆแหมฝันแบบเรื่องๆล่างๆแหม
อืม
อืม
เจ็ดศูนย์สี่
หืมเป็นโตเลยบ่นี่
อันนี้เห็นเป็นตัว
เออเป็นโตเป็นล่างๆในความฝันเจ้าของความรู้สึกว่าเจ็ดศูนย์สี่
โอ้อันอัน
อืม
เป็นล่างๆเออเห็นเห็นโตล่างๆเลย
นี้ฝันเห็นฝันเห็นโตล่างๆอ๋อเป็นเป็น
ในความรู้สึก
เป็นสีแดงหรือสีอะไร
เป็นหูเป็นไปไปออกไปพุ่นละออกไปหาแดงๆพุ่นละแต่มันเป็นล่างๆ
โอ้เป็น เป็นล่างๆเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
อืม
จำได้แม่นยังค่ะ
อืม
อืมจำได้
อืม
เท่านี้ละ
แม่น
แม่เท่านั้นล่ะ
อืม
ถ้าเขาตัวเดียวถ้าเขาตัวนี้คือจบได้เลยครับท่านผู้ชม
อืม
ปังเลยนะครับ
อืม
ฟังให้
อย่าลืม
อืม
จบเด้อนี่เบิ่งให้จบเด้อ
เด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมเท่านี้ล่ะ
สถิติแม่แต่นี่คือสามงวดซ้อนได้เดี๋ยวนี้งวดที่สองเลยได้ครับงวดนี้ครับ
อ่า งวดที่สอง
ตัวที่สองนี่
บัดที่นี่แม่ซื้อบังหันน้ำอีหยังก็นั่งหยังหันแม่แม่ถามว่า
อืม
อืม
นั่งมิน
เอ้ยเจ็ดศูนย์สี่มีบ่ลูก บ่มียายหาบ่พ้อมีแต่แปดศูนย์สี่ก็เลยเอาแปดศูนย์สี่
อืม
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 นี่ล่ะมันก็มันคล้ายๆกันกับเพิ่นนี่นำอีกแม่นบ่วะนี่
นะครับ
ใครๆก็ไปนาคอ่า
เออ
อืมอืม
นะครับ เอานะครับก็ได้สัมภาษณ์แม่แต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งเรียบความฝัน
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
เพิ่นก็มีอยู่ประมาณซ้ำนี้ก็ให้ไปตี
อืม
แม่น
เอา
อืม
แต่ว่าเจ็ดศูนย์สี่นี่มันล่างๆเขาในความฝันนี่คือ
เมียน
อืม
ร่วมรู้สึกว่ามันเจ็ดเลยล่ะ
อืม
ตีเอาก็จริงก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางแน่แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นี่ล่ะ
แม่นค่ะ
อ่า
ครับถูกต้องครับ
วันนี้ก็หนุ่มอาร์มแม่แต้แล้วก็พ่อทองเหลียก็ไปรีบไปเข้าห้องน้ำเนาะ
เออ
อืม
ปวดท้องกระทันหันแล้วก็
ส
แม่น
สรุปตัวเลขตัวสุดท้าย
สรุปตัวเลขก็คือแม่แต้บอกว่าเจ็ดศูนย์สี่หรือแปดศูนย์สี่เนาะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ที่เพิ่นฝันกลับไปตีเอาว่าตีมันตัวไหน
ในความฝัน
เออ
มันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนตีความฝันเลยครับท่านผู้ชม
เดียว
เป็นแล้ว
อืม
เพิ่นกลับมาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ตำราเขา
อืม
อืมนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนที่เพิ่นตีได้ก็คือฝันเห็นกับปูน่ะเพิ่นตีเป็นแปดหนึ่ง
แบบหนึ่ง
ฝันเห็นบักตูมแล้วก็เอาเพิ่นเอาเข้าบ้ายน่ะเพิ่นตีเป็นเก้าสามสี่
หนึ่งแปด
ครับผม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ตีเป็นตัวไหนความฝันของแม่แต่ที่ตีเลขเก่งๆก็ลองเมนเข้ามานะครับ
แต่ว่าตอนกับปูกันนี่เฮาสิเอาหากันได้เนาะในมือเนาะ
แม่นครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเมนเข้ามาเพิ่นลอง
ให้เพิ่นเวียนเอง
เพิ่นเป็นมาเอา
ตีเบิ่งตีความ
เอา
ลองตีเบิ่งครับผม
ฝัน นะครับ
ฝันจังซี่ล่ะบ่
อ่ะ
อ่า
ได้นี่ดอกฝันจริงๆเลยล่ะแบบนี้ล่ะ
แม่น
อ่านะครับ
อืม
เออ
แต่ว่าคันแม่แต่ได้ซื้อซื้อเลขคือสามงวดติดต่อกันเลย
คือ
บัดนี้
อืม
คือเขาตับ
ก็งดไปโดนได้บัดจังมามาพ้อ
อืม
อืม
อีก
ครับ
แม่นครับ
เทื่อละสามเทื่อละสามครั้งวิน
ผมครับ
อืม
อืม
เป็นจังซั่นเป็นสองสองเที่ยแล้วได้เป็นแบบนี้
อืม โอ้นี่นี่นี่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นย้ำ
อืม
งวดนี้งวดที่สอง
อีกเนาะย้ำเพิ่นเพิ่นมั่นมั่นใจแฮงเด้แม่แต่
นี่งวดที่สองนี่มันเป็นหยังบ่
อืม
งวดนี้งวดที่สอง
อ่ะ
มั่นใจคักแล้วเพราะว่ามันเคยถือในงวดหนึ่งแล้วงวดที่
เนาะค่ะ
เออ
สองที่สามมันก็ต่อมันก็งดไป
อืม
คือ
อีกเลยบาดนี้
เคยเป็นลักษณะนี้เนาะเคยเป็นลักษณะนี้
กำหนึ่ง กำหนึ่งเขาสังเกตบ้างไหมต่อย
ก็เลยย้ำให้เอฟซีได้ฟังอีกอืม
อืม
สังเกตบ้างยาว่า
ว่า
อืม
ฝันอะไรมีแต่คนเอาหยังมาให้แม้ว่าของให้พ่อนะน้ำก็น้ำงามงามน้ำใสใส
อืม
แล้วก็มีคนเอาของมาให้นี่แหละสังเกตเจ้าของว่ากูต้องถือเลยอีก
โอ
คิดว่าได้
้
อืม
นี่
อืม
มั่นใจ
นะครับ
เพราะว่ามันสามมันสามงวดมันจังมันจังมันจังหนีไปแหมกลับมาอีกโดนจะกลับมาอีกแหม
เนาะ สามงวด อืม
อืม
สิติดต่อกันสามเทียเลย
อืมอันนี้งวดที่สอง
ครับ
อันนี้งวดที่สองสิไปอยู่นี่
สำหรับบ้านบ้านเลขที่ที่แม่แต้เป็นนอนฝันเนี่ยก็คือบ้านเลขที่สิบสามหมู่สิบนะครับ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ครับ
บ้านเลขที่สิบสามหมู่สิบ
สิบสามก็
นะครับ
อืมเอา
อ่ะค่ะ
อาถรรพ์ตัวเลขอาถรรพ์
ก็
กราบล่า
ตัว
นะแม่ก็จะเป็นคลิปนี้นะแม่เนาะ
อ่า อ่า
โอเคนะครับก็จะได้กราบลาขอตัวท่านผู้ชมนะครับ
อืม อืม
ครับผม
ค่ะ
ไปดูตามจุดต่างๆเอาว่าเป็นสามได้ไหม
อ้าวบริเวณยุสาน
โมแมนเด้นี่
เอาลืมก่อนว่าเป็น
เออ
ล่ำผิดก่อนเลยวันนี้
โอเค
เออ
นะครับหยอกหยอกหยอกซื่อๆนะครับท่านผู้ชมนะเอาโอเคนะก็จะให้แม่แต้นอนพักผ่อนนะครับผมเดินนุ่มอาร์มกับทางทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับผม
หยอกอย่าอ่าอ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดี
จ้าสวัสดี
สวัสดี
ครับ
จ้า
สวัสดีคร
สวัสดีโชคดีปังๆทุกท่านทุกคนนะครับผม
ับ ครับผม